น้ำท่วม เขาว่าดีกว่าฝนแล้ง น้ำท่วมปี54ตอนอีปูเป็นยิ่งลักษณ์เป็นนายกจำได้ไหม นะครับน้องโฟกัสฮะ ขออมลูกอมมันหน่อย เจ็บคออมลูกอมคุยไป น้องโฟกัสฮะ มาพูดถึงเรื่องของการรับบริจาคน้ำท่วมฮะ น้องโฟกัสบอก ทำไมรัฐไม่มีเงินช่วยเหลือหรือไงทำไมต้องรับบริจาค นะทำไมต้องรับบริจาค ทางโฆษกทางอะไรรัฐบาลทาง สำนักงาน รัฐบาลเขาก็ออกมาชี้แจงนะว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันทำความดีกันนะทั้งภาคประชาชนทั้งภาคอะไรก็อยากให้เกิดความ รักความสามัคคีนะอยากจะทำดีกันก็ไปแซะด่าเขาอีก นะ ไปแซะด่าเขา นะไอ้พวกสามนี้ก็ไปแซะด่าบอกเอ้านี่กูเสียภาษีกูยังอยู่ตั้งยังต้องทำความดีอีกเลย นะ คนพวกนี้บางทีอาจจะ เยาว์วัยไป อาจจะ คนรุ่นใหม่ อาจจะยังเกิดไม่ทันหรือว่า อาจจะยังไม่เคยย้อนดูอดีต นะฮะ วันนี้แอดมินจะพาย้อนไปดู นะครับ อ่ะย้อนไปไกลหน่อย สมัยเกิดสึนามิ เกิดสึนามิ นะฮะ โอ้โหความเสียหายไม่ต้องพูดถึงครับ สมัยนั้นทักษิณเป็นนายก ทักษิณก็เปิดรับบริจาคกันเริ่ม ทุกหน่วยงาน ทุกภาคเอกชนก็พากันบริจาค นี่ฮะ ถามว่ารัฐไม่มีเงินช่วยเหลือเหรอมี แต่ว่าก็ต้องขอบริจาค นะฮะสมัยนายกทักษิณก็มีการบริจาคนะครับ นะสมัยตอนนั้น มาถึง สมัยนายกปูตอนน้ำท่วมปี54นะน้ำท่วมปี54ไม่รู้ว่าน้องโฟกัสนี่อายุเท่าไหร่ นะไม่รู้ว่าเกิดตอนนั้นนี่อายุสักถ้าย้อนไปก็ น่าจะ เป็น ยุคแฟนฉันอยู่แล้วมั้งตอนนั้น นะครับน้ำท่วมหนักเลยฮะกรุงเทพนี่น้ำท่วมหนักเลยครับ นะ น้ำท่วมหนักเลยก็มีการเปิดรับบริจาคกัน นายกปูก็รับบริจาคฮะ ถามว่ารับบริจาคทำไม นะน้องโฟกัสลองถามดูสิฮะ <laughs> นะงบช่วยเหลือน้ำท่วมไม่มีเหรอนะสมัยนั้น นะทำไมต้องรับบริจาค นะครับแล้วปี54นี่โอ้โหคนด่ากันทั้งประเทศ ปล่อยให้ท่วมได้ไง นะ ทำไมไม่มีการจัดการนะ นี่ยังไม่พูดถึงร่วมจำนำข้าวนะครับเอาแค่น้ำท่วมก่อนนะฮะ ก็เปิดรับบริจาคกันเริ่มเริ่มเริ่มเลย นะครับ นี่ฮะมาเอามาให้ดูทบทวนความจำกันหน่อย เผื่อน้องโฟกัสแต่ยังไม่เคยติดตามการเมืองหรือเคยเพิ่งมาเคยติดตามการเมืองในยุคลุงตู่ นะลุงตู่ก็มารับบริจาค นะครับการรับบริจาคเนี่ยนะฮะ มันเป็นการเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ นะทั้งภาคเอกชนทั้งภาครัฐ ใครมีน้ำใจก็บริจาคกันช่วยเหลือกัน นะ มันไม่ได้เพิ่งมามีสมัยลุงตู่นะครับ นะ โปรดเข้าใจไว้ตามนี้นะฮะมันไม่ได้เพิ่งมามีสมัยแต่ ลุงตู่ มันมีมาตั้งแต่ทักษิณยิ่งลักษณ์แล้วนะ ฉะนั้นนะครับ ก็กรุณาอย่าสองมาตรฐาน นะฮะ ช่วย นะไปสืบดูด้วยว่าไปถามดูหน่อยว่าเจ๊ปูบริจาคทำไมทักษิณบริจาคทำไม อย่าสองมาตรฐานนะครับอย่าสองมาตรฐาน นะ แล้วก็ เนี่ย ติดตามการเมืองให้รอบด้านครับ อย่าอคติอย่าใจบอด อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ